สวัสดีค่ะ วันนี้มาไวหน่อยนะคะต้องนั่ง วันนี้เราทำคุกกี้ชาเขียวกันค่ะ แล้วคุนหมิงเขาชงชาเขียวก็เลยให้เขาชงเทียบกัน3ยี่ห้อนะคะ ยี่ห้อนี้เป็นฉุยฟงตามือ แล้วก็ยี่ห้อชาโฮ มัน ถ่ายคลิปไปแล้วแหละ แต่ว่าภาพมันอาจจะไม่ชัด ถ่ายแบบไม่ได้ตั้งใจถ่ายนะคะ มันก็มีความแตกต่างของมันแต่ละยี่ห้อ แล้วแต่ใครว่าจะชอบยี่ห้อไหนสะดวกหาแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งมัน อย่างฉุยฟงเนี้ย ดูมันจะกินน้ำเก่งอะพอใส่ไปแล้วมันจะแบบข้นกว่ายี่ห้ออื่น อันนี้ข้นลำดับ2 อันนี้ใสเลย ถ้าใสเลยแบบนี้แม่น้องว่าดีนะ เวลาเราทำเค้กหรือ ขนมอะไรที่มันแบบมีน้ำเป็นส่วนประกอบเนี้ย มันจะไม่ไปดูดน้ำจากเค้กอะไรอย่างนี้ ทีเนี้ยเวลาเราทำบางยี่ห้ออย่างเงี้ย มันดูดน้ำเยอะอะส่วนผสมมันก็ต้องต่างกันอะ มันก็พูดยากนะ เวลาทำขนมที่เป็นชาเขียวอะบางทีทำไปแบบพังหลายรอบมาก เพราะว่าแต่ละยี่ห้อมันไม่เหมือนกัน ไปเอาคุกกี้เราออกมาก่อน นี่เป็น คุกกี้ชาเขียวนะคะ ลองสูตรใหม่ว่ามันจะ work ไหม โอ้โหเล็กไป นี่คือเทคนิคการทำให้มัน มีรูปร่างที่สวยงามนะคะ วันนี้ไหนๆก็ทำแล้วเลยลองไส้3แบบค่ะ โอ้นี่กลมป๊อกไม่ไปไหนเลย บางทีรูปร่างมันขึ้นอยู่กับ ไส้ด้วยนะคะ โอ้โหแผลกระจุย โอเค จะอบต่อ ไม่เหมือนกัน เราก็รอไป สวัสดีค่ะพี่น้อง ไม่ค่อยได้คุยกันเลยช่วงนี้ <laughs> ต่างคนต่างยุ่ง นะคะ ปกติใช้ชาเขียวยี่ห้ออะไรกันบ้างคะ เมื่อก่อนนะแม่น้องหาซื้ออันนี้สะดวกก็จะชอบใช้อันนี้ ถ้าคนไม่ชอบชาเขียวจ๋าแบบชอบแบบใสๆแนะนำยี่ห้อนี้เลยนะคะ แล้วก็อันเนี้ยมันแบบ ทำขนมแล้วมัน พังไปเยอะเหมือนกันนะ คือไม่เข้าใจอ่ะเราใช้แล้วมันคนแล้วมันละลายยากอะค่ะ ตอนในคลิปที่ถ่ายเดี๋ยวเอาไปลง YouTube นะคะ มันจะคนแล้วมันก็จะเป็นตะกอนอยู่อย่างนั้นอะมันจะละลายยากมากเลย อันนี้ละลายง่ายสุด อันนี้ก็กลางๆ ถ้าเทียบกัน3ยี่ห้อนี้นะคะ ส่วนมากจะ แม่น้องจะใช้อะไรที่มันแบบหาได้ง่ายๆอะค่ะ เราจะไม่ แบบ ถ้าเป็นของแพงอะเราซื้อใช้ได้นะ ทำขนมออกมาดีงาม อุ้ยหอมอะไรเงี้ย แต่พอเราอยู่จุดเนี้ย สมาชิกจะถาม ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้ เราก็เลยต้องลองตลาดกลางๆดีกว่า แบบให้มันคนที่พอมีกำลังก็ซื้อได้ คนที่ต้นทุนต้องขายต้นทุน ต้องขายราคาไม่แพงอ่ะ ก็ สามารถเอื้อมถึงอะไรเงี้ย เพราะว่าคนส่วนมากจะเป็นตลาดกลาง ตลาดบนไม่ห่วงเลยอ่ะ เพราะว่าเขามีเงินเขาจะซื้ออะไรก็ได้ เขาก็จะรู้ว่าอะไรคือของแพงอะไรคือของดี แต่พอเป็นตลาดกลางถึงตลาดล่างเงี้ย อย่างคนขายตลาดนัดอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำราคาไม่ได้ พอถ้าเราทดลองสูตรขนมมาเราอ่ะ เมื่อก่อนเนี้ยคือแบบโอ้ใช้อะไรดีสุดอะไรแบบสรรหาของดีๆได้เราก็จะไปอย่างนั้น แต่พอเรามาอยู่จุดเนี้ย เอามันไม่คนนั้นก็แบบโอ้ใช้นี่ไม่ได้ต้นทุนไม่ได้อะไรอย่างนี้ พอเราลงในกลุ่มไปว่าเราใช้อันนี้ อ่ะราคากลางๆถึงราคาแบบสูงๆหน่อย คนก็จะ ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย แม่น้องก็เลยแบบอยากสอนให้รู้จักวัตถุดิบก่อน เวลาเรารู้จักวัตถุดิบแล้วอ่ะ เราจะสามารถประยุกต์ได้ว่าตัวเราเหมาะกับอะไร เพราะว่ากำลังการซื้ออ่ะมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะ ไม่มีใครมาชี้นำได้ ต่อให้สูตรขนมแบบ สูตรเป๊ะๆอ่ะมันก็ออกมาไม่โอเคอย่างเงี้ย หลายอย่าง ก็เลยสอนให้ เลือกเป็นน่าจะดีกว่า อีก2นาที เดี๋ยวเรามาดูชาเขียวกัน ชาเขียวเรา สูตรใหม่ สูตรเดิมอ่ะมันไม่สวย สีมันไม่สวย แต่ว่าหลายคนที่ได้ชิมอ่ะ จะชอบ เพราะว่ามันไม่หวานไง พอไม่หวานก็มากับไม่สวย พอสวยแล้วก็จะหวาน เราก็เลยไม่รู้ว่าเราควรจะเลือก อะไรก่อนดี แล้วความหวานแต่ละคนไม่ได้ไม่เท่ากันเลยนะ ก็เลย เหนื่อยใจกับเรื่อง ลดน้ำตาลได้เท่าไหร่เนี่ย มีใครมีคำถามอะไรไหมคะ วันนี้แม่น้องอ่ะอบคุกกี้อย่างเดียว เดี๋ยวจะรอให้คุนหมิงไปถ่ายรูปให้ อันนี้ก็รอให้เขาไปถ่ายรูปให้ เดี๋ยวไปให้อาหารนกอยู่ค่ะ ไปนู่นอยู่กรงนกค่ะ ก็รูปร่างแปลกๆดี ช่วงนี้กำลังจะปรับปรุงห้องแบบทำรูปแล้วก็แบบโอ้ยช่วงนี้ถ่ายรูปสวยคุณหมิงถ่ายรูปให้สวยอะไรเงี้ย แม่น้องก็เลยแบบโอ้ไปรัวๆเลย <laughs> เมื่อคืนนอนตี 4นะคะทำรูป ใช้แอป Canva อะไรเนี่ย มันมีลูกเล่นเยอะนะ เมื่อก่อนก็โหลดมาหลายรอบแล้วแต่เราใช้ไม่เป็นพอเราเริ่มแบบอ๋อมันอย่างนั้นอย่างนี้เริ่มเป็นแล้วก็เริ่มโอ้โหสนุกจัง แล้วเราเป็นคนหัวศิลปะไม่มีเลยอ่ะ ก็เลยแบบมาลงตอนนี้มาลงตัวว่าใช้ไฟสองดวงแล้วก็ทำเป็นพื้นขาวฉากขาวหมดเลยเงี้ยถ่ายแค่นั้นพอ จะเอาพ็อปมาวางก็แบบดูตลกตลกอะไรเงี้ย ใครเป็นเหมือนกันบ้างคะ ถ่ายรูปไม่เคยได้ดีเลย คนอื่นเขาเอาไอ้นั่นไอ้โน่นไอ้นี่มาวางเขาดูแบบไฮโซจังพอเราวางปุ๊บ มันไม่เข้ากันเลยมันขัดกันไปหมดเลยไม่มีหัวด้านนี้เลยค่ะ 2 นาที ขออีกนาทีหนึ่ง ช่วงนี้แม่น้องจะไลฟ์ทุกวันนะคะไลฟ์ให้ตัวเองไลฟ์อะ แต่บางวันน่ะมีคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์ค่ะ ไอ้ชาเขียวมัทฉะญี่ปุ่นแท้เกรดแบบพรีเมียมอะไรแพงๆแม่น้องก็ยังไม่ได้ลองใช้ เพราะว่า แม่น้องเป็นคนไม่ชอบสั่งของออนไลน์นะชอบจับอะไรเงี้ย ใช้แอป Shopee ไม่เป็นแอป Lazada ใช้ไม่เป็น มันเป็นความโชคดีไม่งั้นนะเอฟกระจุย แต่ชอบไปซื้อของชอบไปดูของให้เห็นแล้วเราก็จับแล้วเราก็ซื้อมากกว่า เพราะบางอย่างอะเคยแบบมันไม่ได้อย่างที่คิดอะไม่เป็นเหมือนที่รูปที่เราเห็นนะคะ ชาเขียวเนี่ยมันเป็นรสนิยมนะคะจริงๆแล้ว กลิ่นแต่ละคนที่จะชอบอะมันก็ไม่เหมือนกันหรอก โอ้ช้ำมากเลย อบเท่านี้ก่อน อบเท่านี้ก่อน บังคับทรงก่อน อย่างน้อยจะได้มีความสวยงามโหหน้าแตก หน้าแตกมากมายอุ้ยชนกัน อย่าชนกันติ แตกกระจุย เพิ่งเคยอบแล้วแตกขนาดนี้นะคะ นี่ได้แล้ว มันก็โอเคนะ ต่อก่อน สัก5 นาทีแล้วเดี๋ยวเราย้ายพักบนตะแกรงค่ะ ไส้ทะลักแน่เลยเนี่ยดูท่าแล้ว น้ำตาจะไหล เดี๋ยวจะมีคลิปลง YouTube นะคะ เปรียบเทียบชาเขียว3ยี่ห้อเนี่ยค่ะ ภาพมันอาจจะไม่ค่อยดีไม่ได้ตั้งใจถ่าย แต่คือมันก็เป็นประโยชน์นะคะ แดดมันแรงด้วยช่วงนี้ พอแดดแรงตรงนี้มืดไปหมดเลยค่ะ เนี่ยพอเย็นพระอาทิตย์ตกดินแล้วค่อยยังชั่วหน่อยค่ะ เอาตะแกรงก่อน จ้วงเข้าไป ไม่ได้ยินเสียง ไม่ได้พูดค่ะพี่ไก่ ไม่ได้พูดค่ะ เดี๋ยวจะย้ายมันมาบนตะแกรง อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันไส้ทะลักหมด วันนี้ลองทำไส้ไวท์ช็อกชาเขียวอะค่ะ แต่ว่า จะลองหลายๆแบบว่ามันจะยังไงดี มันก็ไม่เป็นลาวาเยิ้มๆนะ ทำยากจัง เดี๋ยวหาวิธีก่อนนะคะ เราต้องได้ เวลาพูดเสียงก็เบา เครื่องอันนั้นไกล อันนี้เก่า จริงๆมันต้องเสียบไมค์อ่ะพี่ไก่ไม่ได้ต่อไมค์เลย <laughs> เวลามีไมค์แล้วเดินลำบากยากเย็นมากเลยค่ะ อันนี้เราไลฟ์แบบไลฟ์เพื่อให้ตัวเราไลฟ์อะค่ะพี่ไก่ แต่อาจจะมีประโยชน์กับบางคนนะ นี่ทำคุกกี้ชาเขียว อันนี้ได้ยัง อีกหน่อยดีกว่า เพื่อความปลอดภัย อีก2 นาที ไม่เกี่ยว ขาตั้งกล้องเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ขาตั้งกล้องรุ่นนี้ work มาก ตอนนี้เวลาถ่ายคลิปทำคลาสอะค่ะ ก็จะอันนี้ พูดเหมือนถ่ายบ่อยเอาเลย เดี๋ยวจะต่อไปจะพยายามถ่ายให้บ่อยๆ ชอบใจร้อนด้วย มีไปโรงเรียนกับครูคนนึงมา เขาบอกว่าให้เราอะ ลดความแบบความรวดเร็ว ความว่องไวทำเยอะๆๆๆๆๆอะให้ลดลงให้แบบว่า ทำให้ช้าลงแต่มีคุณภาพอะจะดีกว่า แต่คำพูดเขาไม่ใช่แบบนี้หรอกแต่ตีความของเขามาเป็นแบบเนี้ย เราก็เลย เออ ก็จริงเราเป็นคนแบบเนี้ยอย่างทำอย่างเงี้ย แทนที่เราจะถ่ายคลิปไปด้วยทำไปด้วยมันจะได้แบบมีงานออกมา ไม่เรารีบทำให้เสร็จก็คือแบบถ้ามัวมากดเปิด กล้องอะไรเงี้ย เรารู้สึกมันเสร็จช้าจัง เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวแม่น้องเสียบไมค์แล้วกันค่ะ เพราะว่า ใส่ไมค์ยาวมาก แต่พอใช้ไมค์ไร้สายเดี๋ยวมันก็ดังเดี๋ยวมันก็เบา เพราะใช้ไมค์ไร้สายอะพอแบบสัญญาณมันไม่โดนหรือมันมีความผิดพลาดอะไรสักนิดนึงคือเสียงหายไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยค่ะ ได้ยังได้ยัง อีกแป๊บนึง เอาให้มันครบ5 นาที แล้วค่อยย้าย คุกกี้ชาเขียวสูตรที่2น่าจะอร่อยนะ แต่หวานหวานกว่าเดิม เพราะว่าเราอยากเอาหน้าตาไง แล้วถ้าใครอยากลดหวานไปลดเอง ไม่ได้โหดร้ายมากหรอกนะ แตกแบบแตกแตก เย่ นี่ค่ะ ให้ดูก่อน อุ้ยเดี๋ยวร่วงอีก นี่ เหมือนอะไรเลยอ่ะ อ๋อ คุณมดชอบดูไลฟ์ เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดู คุณมดถามได้นะ เหมือนมีเพื่อนคุยอะ แม่น้องก็เหมือนแบบ เหมือนคนบ้าเลยอะ เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องเรียนเงี้ย เดี๋ยวเรางงเอง นี่ก่อน โอ้ย ช็อกทะลัก ตูมบานแบนเหมือนกันนะคะ อันนี้อบไฟเดียวกัน อบไฟเดียวกันเลย ไส้คนละแบบก็ได้3แบบค่ะ ให้ดูค่ะ โอ้ กลัวจะไหลลงโต๊ะไปเนี่ยค่ะ กลัวไหลลงโต๊ะไปมากเลยอะ วันนั้นก็คว่ำไปทีนึงนะ อ่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย ความตูมความแบนเนี่ยมันจะไม่เท่ากันเลยค่ะ อันเนี้ยตูมถือดีกว่า กลัวไหล ดีกว่า จะได้เห็นชัด อันเนี้ยไส้ไวท์ช็อกเหมือนกันนะคะ เนี่ยไส้ไวท์ช็อกเหมือนกันแต่ความ เดี๋ยวนะ ความตูมอะค่ะ มันไม่เท่ากัน ความสูง ยังไงดีอะ ความสูงมันไม่เท่ากัน อันนี้ไส้คาราเมล มันแต่เลย คาราเมลแบบแบนแต่มากอะค่ะ อยากบีบไส้ให้ดูนะ แต่ว่ายังบีบไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาไปถ่ายรูป เดี๋ยวคุณนายเขาบ่น เพราะว่าทำไว้อย่างละแค่3ชิ้น ถ้าเกิดว่า ไปบีบแล้วมันจะถ่ายรูปลำบาก ย้ายลำบาก เดี๋ยวตากล้องเขาว่าเอา ซอฟคุกกี้มันต้องชิ้นใหญ่อะค่ะพี่ไก่ ถ้าชิ้นเล็กแล้วมันดูไม่ค่อยน่ากิน คือแบบชิ้นหนึ่ง ก็กินทีเดียวไปเลย อิ่มไปเลยอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันควรจะใหญ่กว่านี้ด้วยนะคะ อันนี้แค่ประมาณ 40 กรัม ไอ้เลอแวงคุกกี้อะ มันประมาณแบบ170 กรัมอะไรประมาณเนี้ย คือแบบใหญ่มากอะ ใหญ่มากๆอะ เดี๋ยวรอเย็นลงหน่อยแล้วเดี๋ยวไปให้ตากล้องก็ถ่ายรูป แล้วก็เอานี้ไปถ่ายรูป เดี๋ยวไปตัดต่อคลิปลง YouTube ดีกว่า คือเป็นช่อง YouTube เหมือนช่องล้างเลย มีแต่ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ไม่ยอมลงคลิป คิดคอนเทนต์ไม่ออกอ่ะ พอถามใครไปอยากดูอะไร ไม่มีใครตอบเลย เราก็เลย ไม่รู้เขาอยากดูอะไร หรือเขาไม่อยากดูเรา เราก็เลยไม่รู้จะทำอะไรไง จริงๆขอกันมาได้นะ อยากให้แม่น้องพูดเรื่องอะไรอ่ะ เนี่ยวันนี้มาแค่นี้เลยค่ะ ก็เป็นวันที่ 12 แล้วที่แม่น้องมาไลฟ์สด เพื่อให้ตัวเองมีวินัยแล้วก็กล้าที่จะ พูดคุยอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นสิ่งที่เราบังคับตัวเอง ได้โอเคพี่ไก่ เดี๋ยวคราวหน้าลากไมค์มาติดค่ะ ลากไมค์ติดได้เครื่องนี้เครื่องเดียว ทั้งบ้านเนี่ยมีมือถือหลายของแล้วคือเกินครึ่งมา1วันก็ดีใจแล้วเราก็ไลฟ์ทุกวันทุกวันไป งั้นวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่มาคุยเป็นเพื่อนกัน พรุ่งนี้มากี่โมงไม่รู้ แล้วก็จะ พรุ่งนี้มีงานแพ็คของส่งให้ห้องเลมอน เอ้ย ห้องเลมอนโยเกิร์ต ก็เลยอาจจะอีลุงตุงนางอยู่ต้อง100กว่าชุดอะค่ะ ลำบากตอนแพ็คเกลือเนี่ยแหละค่ะ เขาบังคับให้เราแบบส่งเกลือ แล้วก็ทุกบ้านมันมีเกลืออยู่แล้วจะส่งทำไม เขาก็บังคับให้เราส่ง เราก็มีแป้งข้าวโพดอีก เราก็แบบ นั่นนะตามนั้น ก็ทำไป โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ เป็นวันที่ 13 สวัสดีค่ะ ตึงตึง